NerdReview
What a wonderful day!
เนิร์ดรีวิวนะฮะวันนี้เราอัดกันในรถนะฮะเป็นอะไรที่
ครับ ครับ ฉุกเฉิน
ฉุกเฉินมากๆกับภาพยนตร์เรื่อง
ครับ Kingdom of the Planet of the Apes
ยากชิบหายเลยนะฮะยาวเหยียดเลยนะ
ชื่อมันยาว แต่ก็ยังดีกว่า The Ungentlemanly เรื่องนั้น
อันนั้นยากกว่าอ่ะ
ยากเกิน
Kingdom of the Planet of the Apes นะ
ครับ
กับเป็นผลงานการกำกับของ
เวสบอลนะครับ ผู้กำกับ The Maze Runner ไตรภาคนะครับ
ซึ่งมารับไม้ต่อนะจากแมตต์รีฟที่ทำไตรภาคเอาไว้ไตรภาคของ
จะบอกว่าไตรภาคไหมไม่เชิง เพราะว่าภาคแรกนั้นจะเป็นรูเพิร์ตไวแอด
อ้าวรูเพิร์ตไวแอด
แล้วสองภาคต่อมาแมตต์ลีฟมารับช่วงต่อ แต่แมตต์ลีฟตอนนี้ไม่สะดวกแล้วเนื่องจากว่าไปทำ The Batman
ไปทำแบทแมนแล้ว
ภาค2
นะเนี่ย The Planet of the Apes เนี่ยก็เป็น4ภาคแล้ว
อ่าฮะ
4ภาคแล้วโดยภาคนี้เนี่ย
ถูก
skip เลย time jump เลย
อ่าฮะ
จากภาคที่3
ภาค War of the Planet of the Apes
time jump มาเป็น100ปีเลย
200-300 ปีด้วยซ้ำ
ซึ่งซีซ่าเนี่ยกลายเป็นแค่ตำนานแล้ว
อ่าฮะ อือฮึ
กลายเป็นแค่ตำนานที่คนเล่าขานกันว่าเอ้ยเป็นลิงตัวแรกเป็นผู้นำเป็น
ใช่ ลิงผู้นำสู่การกบฏต่อมนุษย์
ถูกต้องซึ่งตอนนี้ก็ลิงเนี่ยตัวหลักเนี่ยก็เปลี่ยนเนี่ยมาเป็นโนอาแล้วซึ่งโนอาเนี่ยก็คือเป็นคนในเผ่า
อ่า อือฮึ ครับ อือฮึ
นกอินทรี
ครับ
ก็คือเป็นเผ่าลิงที่เลี้ยงนกอินทรีเอาไว้เป็นเพื่อนคอยทำงานคอยหยิบหาปลาอะไรให้วันดีคืนดีเนี่ยดันซวยเจอเผ่าหน้ากากเนี่ย
อ่ะ อือฮึ ครับ
มาทำลายบ้านเมืองนะฮะแล้วเกณฑ์คนไปเลย
อ่าฮะ อืม อือฮึ
ก็ต้องทำให้โนอาเนี่ยออกผจญภัย
อืม
เพื่อไปตามหาแหล่งที่พักของไอ้เผ่าหน้ากากเนี่ย
อือฮึ
แล้วก็พบเจอกับเหล่าเจอกับไม่ใช่เหล่ามีคนเดียวก็คือเอ็กโคนั่นก็คือชื่อที่ลิงอย่างโนอาเนี่ยเรียกมนุษย์นะฮะระหว่างทางก็เกิดความสัมพันธ์กัน
อืม อืม อืม
ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบนั้นนะหมายว่า
อ่า
ก็เป็นเพื่อนกันร่วมทางกันไปและขณะเดียวกันคือเอ็กโคก็มีจุดประสงค์ของตัวเองในอันนี้โออาก็มีจุดประสงค์ในการที่จะเอาพรรคพวกของเขากลับคืนมานะครับประมาณนี้
อ่าฮะ ครับ รีวิวกันเลย
ครับผมพาแม่ไปดูคุณด้าเขาไปดูของคุณด้าครับผมพาแม่ไปดูแม่ผมตื่นเต้นมากนะสนุกมากแต่เวลาผมพาแม่ไปดูผมไม่ได้บอกแม่ว่าไปดู
อ่าฮะ ครับ อืมอืม
Empire
พูดผิดซะด้วย
of <laughs> ใช่ไหม Kingdom
อ่าเออ
of the Planet of the Apes นะผมบอกแม่ไปดูลิง
อ่า เออ ไปดูลิง
แกไอ
แม่ถามลพบุรีเหรอลูกไกลไปเปล่า
ไม่ใช่ ไปกันง่ายๆเลยนะแม่ตื่นเต้นมากนะนั่งตัวไม่ติดเบาะเลยนะฮะ
เออ อ่า เพราะว่า
หยิบป๊อปคอร์นสนุกแม่สนุกมากลุ้นไปกับลิงนะฮะอีกนิดนึง
อ๋อ อ๋อ ตกใจ
แม่กูจะยกมือขึ้นมาแล้วบอกว่า Together Strong แล้วนะฮะคือแม่กูอินมากนะฮะ
เออ เอออ่า
ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหนังที่
อือฮึ
ทำให้ผมเนี่ย
อ่าฮะ
รู้สึกว่าอยากดูภาคต่อเพราะว่ามันได้ raise คำถามขึ้นมาตั้งคำถามขึ้นมาที่มันน่าสนใจ
อือฮึ อือฮึ
นั่นก็คือว่าสรุปแล้วเนี่ยถ้าเกิดมนุษย์เนี่ยที่ตอนนี้มันเป็นชนกลุ่มน้อยเนี่ย
อือฮึ อ่าฮะ
มันต่างกันเลยนะ
อืมอืม
ตอน Rise of the Planet of the Apes เนี่ย
อือฮึ
มันเป็นช่วงเวลาที่ลิงเนี่ยเป็นชนกลุ่มน้อย อารมณ์เหมือนแบบว่าลุ้นให้หมาครองโลกอ่ะ
อ่า
เราอ่ะเอาใจช่วยซีซ่าได้แบบเต็มหัวใจ
อือฮึ
ถูกไหมฮะ เพราะว่าการลุ้นให้สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าโดน
ถูก อืม
กระทำชำเรามาตลอด
อือฮึ
ลุกยืนขึ้นมาแล้วก็ต่อสู้กับคนในโลกเนี่ย
อืม อ่าฮะ
มันเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลในมุมของคนดูหนัง
เข้าใจ
ถูกไหมฮะแต่พอเป็นหนังเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ย
อือฮึ
ลิงมันกลายเป็นประชากรโลกอ่ะ
ใช่มันกลายเป็นประชากรหลัก
ใช่แต่คนเนี่ยมันกลายเป็นประชากรรอง
อ่าฮะ เป็นแค่ชนกลุ่มน้อย
ไม่ใช่น้อย
อ่าฮะ
แล้วเนี่ยการต่อสู้ของลิงเนี่ยทำให้เราเนี่ย
อืม
จะต้องกลับมานั่งทบทวนว่า
อือฮึ
เราจะลุ้นให้มนุษย์เนี่ยมาทวงโลกคืน
อือฮึ
หรือว่าลุ้นให้ลิงเนี่ยจัดการกับมนุษย์ให้มนุษย์เนี่ยอยู่ในที่ที่ของเขา
อือฮึ
คือพอตั้งคำถามเนี่ยมันเริ่มแบบ
อ่าใช่
เอ้ยกูก็จะเอาใจช่วยโนอาห์ก็ได้นะ
อืม
แต่กูก็ต้องเอาใจช่วยเผ่าพันธุ์กูด้วยเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึ ใช่
ค่อนข้างยากค่อนข้างยากแต่ดีอะดี
มันเป็นโจทย์มันเป็นโจทย์ที่ยากซับซ้อนแต่มันสามารถตอบโจทย์ในสิ่งที่ยุคสมัยของ Planet of the Apes มันดำเนินไปอะครับ
ครับ
คือถ้าเกิดสมมุติเราจำภาคแรกได้คือ Rise of the Planet of the Apes เนี่ย
ครับ
มันก็จะคือการเล่าเรื่องที่มันเริ่มต้นจากมุมมองของมนุษย์เนาะแล้วค่อยแทรกเรื่องของลิงเข้าไปจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งเราก็เริ่มมองเห็นความเห็นใจต่อตัวซีซ่าในตอนนั้น
ครับ อ่า
นี่คือภาพกลับกันเลยสำหรับภาค Kingdom of the Planet of the Apes คือเขาตั้งโจทย์ในมุมที่ว่าถ้าเกิดเรื่องราวมันเริ่มดำเนินการโดยเรื่องของมันลิงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดแล้วค่อยๆเอามนุษย์เข้าไปแทรกในจังหวะที่สมควร
เหมือนกับ Rise เลยแต่กลับด้านกัน
ใช่ มันกลับด้านกันแต่คราวนี้มันกลายเป็นว่าการกลับด้านครั้งนี้มันเป็นมุมหนึ่งหนึ่งคือการ
เออ
mirror สะท้อนภาพที่แตกต่างในอีกด้านหนึ่ง
อืม อืม
แต่ขณะเดียวกันสิ่งที่มันเกิดขึ้นในรอบนี้ของ Kingdom of the Planet of the Apes ที่ผมชอบมากๆก็คือการตั้งคำถาม ถ้าเกิดสมมติว่าในฐานะที่เราเป็นมนุษย์มีสติสัมปชัญญะ เราควรต้องเอาใจช่วยพวกเดียวกันหรือเปล่า
เออมันควรจะต้องเป็นใครต้องเอาใจไปช่วย
แต่ขณะเดียวกันใจเราอ่ะก็รู้สึกว่าในฐานะที่เรามองภาพเหล่าวานรอ่ะที่พยายามสู้เพื่อตัวเองสู้เพื่อเผ่าของตัวเองอ่ะถามว่าเราถึงขั้นเราต้องทิ้งภาพพวกนั้นแล้วเราจะไปเชียร์มนุษย์เลยไหมไม่ใช่ไง
เนี่ย
มันเลยเป็นคำถามที่มันตั้งเหมือนมันตาชั่งอะฮะ
เออมันยาก
มันนั่งถ่วงน้ำหนักไปถ่วงน้ำหนักมาอะไรอย่างเงี้ยมันหมุนไปหมุนมา
ถูก ทำให้พวกเราเนี่ยรู้สึกว่าภาคต่อน่าสนใจ
อ่าฮะ ใช่
อ่า
นั่นแหละคือผมรู้สึกว่าไอเดียที่มันเริ่มต้นด้วยอะไรแบบเนี้ยมันอย่างที่หนึ่งแหละที่ผมชอบมันคือมันสดใหม่นะ
อืมอืมอืม
ถึงแม้ว่ามันจะยังอยู่ในจักรวาลเดิมจักรวาลที่เราคุ้นตาภาพหลายๆอย่างโอเคมันอาจจะเปลี่ยนไปในแง่ของยุคสมัยมันอาจจะตึกอยู่ดีๆก็ขึ้นต้นไม้ขึ้นคึ้มเขียวไปหมด
เออมันเมืองรกร้าง
ใช่แต่สุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่ามันคือการพาเราไปสู่การผจญภัยในอีกเรื่องราวหนึ่งอะ
รสชาติใหม่ๆ
รสชาติใหม่ๆ
อืม
แล้วก็คราวนี้มันกลายเป็นว่าอย่างที่ผมบอกอะคือพอเราต้องมานั่งคุยในมุมที่ว่าเราดูหนังเรื่องนี้ด้วยตาชั่งที่ว่าเราต้องถ่วงไปถ่วงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันเป็นการทำให้เรารู้สึกว่ายิ่งอยากโฟกัสจักรวาล
เออ
Planet of the Apes ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆใช่มันเปิดโลกใหม่ๆนะ
ใช่ ใช่ มันเปิดความเป็นไปได้ใหม่ๆ แล้วมันทำให้เห็นว่าเอ้ยโอกาสของจักรวาลนี้มันยังมีที่ไปของมันอยู่
ใช่
แล้วเราก็ไม่รู้สึกจำเจขนาดนั้นด้วย
ความเหนื่อยคือคนเขียนบทเหนื่อยละ
อ่าฮะ เหนื่อย แต่ข้อดีของงานเขียนบทรอบนี้คือริกจาฟาแล้วก็อแมนดาซิลเวอร์ยังคงมา continue งานต่อ
ก็
มันเลยยังมีกลิ่นอายเดิมๆกลับมาชัดอยู่
เช็คล่าสุดนี้คุณลิกจัฟฟานี่เขายังเป็นคนเขาไม่ใช่อุรังอุตังใช่ไหม
มันคงไม่ใช่ <laughs> ผมก็คงไม่ได้แบบไป Transformer ตัวเอง บ้าบอจริงเชียว
ถุย
ก็นั่นแหละคือผมว่าแบบเขารู้ว่าสิ่งที่เขาเคยเขียนเอาไว้ในภาคก่อนมันคืออะไรแล้วเขาอะเก็บองค์ประกอบบางอย่างเอามาขยาย
มาขยายต่อ
แล้วก็มาเพิ่มมุมมองอะไรใหม่ๆเข้าไป แล้วมันทำให้เราเกิดการผจญภัยที่น่าตื่นตาตื่นใจ
อีก2เรื่อง
ครับ
พอพูดถึงความตื่นตาตื่นใจแล้วเนี่ยเรื่องที่2คือเรื่องของการใช้ภาพจริงฉากจริงสถานที่จริง
อืม ครับ อือฮึ
อันนี้ผมชอบมากแม้ว่าลิงทุกตัวเนี่ยมันไม่ใช่ลิงจริงนะฮะเป็น
ใช่
motion capture ก็ตาม
ครับ
แต่การที่คุณพยายามไปลง location จริงๆเนี่ยมันหาได้ยากมากในยุคปัจจุบันที่
อืม
CG แม่งทำทุกอย่างเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ทุกอย่างเป็นของจริงหรอกมันก็มี CG ซะเยอะแต่คือเราต้องบอกก่อนว่า
อืม ไม่ใช่ อะฮะ อา
ในความที่ว่า surrounding หรือบรรยากาศโดยรอบเนี่ยมันเป็นของจริงเนี่ยมันเพิ่มอารมณ์ร่วมให้เราแล้วก็อย่างสุดท้ายและอย่างที่3นะที่ผมรู้สึกว่าเป็นจุดเด่นของเรื่องนี้นะเรื่องของมิติการแสดง
อือฮึ ถูก ใช่ ครับ ครับ อือฮึ
ของลิง
อา
และการทำให้คนรู้สึกว่าคนทั้งโรงเนี่ยแม่งเป็นลิง
อืม ใช่
คือคนทั้งโรงหนังเนี่ยรู้สึกเลยว่าพวกกูเนี่ยคือลิงกันแล้วกูเป็นส่วนหนึ่งของพวกมึงแล้วนี่คือสิ่งที่หนังสามารถบรรลุได้ซึ่งทำให้ผมรู้สึกประทับใจมาก
อืม อืม อา คือมันเป็นการต่อยอด คือถามว่าไอ้สิ่งที่ Andy Serkis ทำไว้ในสมัยหลายปีก่อนเนี่ย
ไตรภาคแรกอ่ะ
มันดีมากไหม มันดีมากอยู่แล้ว เราอวยจนถึงขั้นแบบเออมันน่าจะมีออสการ์สาขานักแสดง motion capture สักทีเนาะ
motion capture
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยให้ Andy Serkis ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นว่าเฮ้ยทิศทางไอ้สิ่งที่มัน continue ในแง่ของความละเอียดของงานใบหน้าที่มันประกอบกับการทำให้มันเกิดอารมณ์ร่วมอ่ะมันยังดีเหมือนเดิม
ดีมเดิม
แต่สิ่งที่มันอาจจะแตกต่างโดยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็คือความคมชัดของเส้นขนของอะไรต่อมีอะไรที่มันอาจจะดีกว่าเดิมตามยุคสมัยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละและขณะเดียวกันสิ่งที่เราก็ต้องชื่นชมเหมือนกันคือถึงแม้ว่าสถานที่จริงมันอาจจะถูก craft ขึ้นมาในระดับหนึ่งเนาะแต่ขณะเดียวกันงาน CG ที่มันต้องเล่นกับภาพ widescreen แล้วมันค่อนข้างจะกว้างแล้วมันต้องใช้แบบองค์ประกอบเกี่ยวกับตึกรามบ้านช่องมีสนิมมีนู่นนี่นั่นบางส่วนอ่ะไม่สามารถทำด้วยมือได้หรอก
เข้าใจ
มันต้องเอา CGI เข้าไปเติมแล้ว CGI มันออกมาโอเคเลย
ต้องนิดนึง โอเคเลย
คือผมว่าเป็นภาพยนตร์ที่ถ้าเกิดไปดูงาน motion capture motion graphic โอ้โหแบบบอกได้เลยว่า โอ้โห สวยตาแตก
สวยแล้วแตก
อ่า
ข้อเสียตอนนี้คือน่าจะเป็นเรื่องของความหนืดของช่วงองค์แรก
อือฮึ ครับ อ่าฮะ
มันจะหนืดประมาณนึงแหละแต่สำหรับผมที่ดูหนังญี่ปุ่นมาเยอะ
อือฮึ อือฮึ
ความหนืดระดับเนี้ยทำอะไรกูไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้เข้าใจ
เอากูไม่ลงเกือบหลับแต่กลับไม่ได้กูไม่มีหลับเลยเอาอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบเลย
อา ก็ไปไป
ของคุณด้าเป็นไง
แต่ผมอะผมรู้สึกว่าพูดตรงๆผมไม่ได้มีอคติกับผู้กำกับคนใหม่
ไม่มีไม่มี
ไม่ได้มีแน่ๆแต่
ไม่มีไม่มีไม่มีเล
ไม่มีก็แค่ดู
ย
The Maze Runner ภาคแรกผมก็ดูได้จบเรื่องแล้วผมก็เออไม่ได้อยากตามต่อ
เมด รันเนอร์ได้ครึ่งหนึ่ง เอากลับมา
แค่นั้นเองไม่แต่พูดอย่างนี้คือเวสบอลอ่ะเขาอยู่ในงานที่ถือว่ามันมีงานบทที่มันออกมาดีอยู่แล้วฉะนั้นแล้วโอเคผมว่าเขาอาจจะยังไม่อยู่มือกับการทำภาคเกี่ยวกับการทำ Planet of the Apes แหละพูดอย่างนี้แล้วกันคือผมยังรู้สึกว่าเขาอ่ะอาจจะต้องเอาตรงเนี้ยไปเป็นรายละเอียดในการเข้าไปปรับแก้ไขสำหรับภาคต่อไปนะครับในแง่ของการทำ
ครับ
editing ในการรักษาความ continue ทางอารมณ์หรือบางทีก็ยืดไปบางทีก็หดไปอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันอาจจะในฐานะของคนที่ทำ editing เป็นเนี่ยมันอาจจะอดไม่ได้ที่จะรู้สึกอะแล้วมัน
อยากตัดเอง
ไม่อยากตัดเองหรอกตัดเองไม่ไหวเหนื่อยแต่2ชั่วโมง20กว่านาทีผมว่ามันแอบยาวมันหดลงมาได้สัก10นาทีอะไรเงี้ยผมมองอย่างเงี้ยนะ
อ่ะโอเคให้
แล้วมันอาจจะยังได้องค์ประกอบเรื่องที่มันครบถ้วนอยู่ด้วยนะ
คะแนนเลยแล้วกัน
อ่าฮะ
ผมให้9เต็ม10ผมชอบมากผมอยากให้มีภาคต่อแล้วผมอยากดูต่ออีกเพราะว่า
อือฮึ ครับ อืม
ฉากแอคชั่นเนี่ยอีกเรื่องที่ดีงามคือฉากแอคชั่น
อ่าฮะ
อย่างนี้
มันเป็นแอคชั่นแบบลิงๆ แต่ไม่ได้แย่นะไม่ใช่เรื่องแย่นะมันคือกายภาพของลิงอ่ะที่มันต้องต่อสู้อ่ะเวลามันต่อสู้มันควรจะออกมาเป็นทรงแบบนี้แหละ
ไม่แย่ไม่แย่ ดีมาก สไตล์ทุบอก
ไม่ต้องมาทุบผมกูได้ไหม
โอเคอ่ะ
แล้วผมเองอ่ะผมให้ภาคนี้ที่ 8.5 เต็ม 10
ผมให้9 อันนี้ให้ 8.5
โอเคผมอาจจะหักในมุมที่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าผมว่าโดยในแง่ของการจัดการองค์ประกอบภาพยนตร์มันอาจจะยังไม่อยู่มือนะสำหรับเอสบอลแต่สิ่งที่ผมจะชื่นชม แล้วผมพูดได้เลยว่าผมทำให้ผมรอเฝ้ารอที่จะดูภาคต่อไปแน่ๆเลยคือ
ภาคใหม่
conceptual ของภาคนี้ดีมาก
ใช่มันทำให้ภาคต่อเราเดาไม่ออกเลยนะจะมายังไง
คือ หนังอะในระหว่างทางผมจะรู้สึกถึงความโอเคอย่างที่บอกผมอาจจะมีรายละเอียดที่ผมไม่ชอบบ้าง แต่ผมอะที่เป็นคนชอบดูหนังที่แบบว่าเฮ้ยมันตั้งคำถามมันตั้งโจทย์ให้เราคิดเว้ยว่าแบบถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้
เราจะเลือกทางเดินไหนวะ
เราจะเลือกทางเดินไหนเนี่ยแหละคือผมชอบหนังอะไรแบบนี้อยู่แล้วแล้วยิ่งแบบมาเจอเรื่องนี้เข้าไปมันตรงจริตไงเลยรู้สึกว่าแบบคืออย่างน้อย concept ช่วงมึงชนะใจกูได้อะแล้วกูแบบอ่ะเอาเลยเวสบอล
ขออีกสัก2ภาคได้ไหม
สู้ๆเว้ยภาคต่อไปทำให้มันดีกว่านี้นิดนึง
ดังนั้นเนี่ยนะฮะอยากจะเชียร์กันนะ
นะ อ่าฮะ
<laughs> ชื่ออะไรนะ
จ้ะ Kingdom of the Planet of the Apes
ใช่ไปดูกันเยอะๆนะผมว่ามันเป็นหนังที่ดีนะมันทำให้คนมาตั้งคำถามกับเรื่องของ
ครับ อืม อือฮึ
การดูแลสัตว์การเลี้ยงสัตว์นะผม่คิดว่าดูเรื่องนี้ถ้าเป็นเด็กก็จะรู้สึกมีความเห็นอกเห็นใจสัตว์มากขึ้น
ใช อืมอืม อืมใช่
ในขณะเดียวกันเนี่ยคนเป็นผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยที่เดิมทีเนี่ยหลายคนเนี่ยโตมากับยุคที่
อืม อือฮึ
การไปสวนสัตว์เนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ใช่
อาจจะกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองมากขึ้นก็ได้ว่าอาจจะไม่อยากสนับสนุนสวนสัตว์ละ
อืม อ่าใช่
สวนสัตว์อาจจะกลายเป็นเรื่องราวในอดีตละ
อา
เรามานั่งเห็นอกเห็นใจสิ่งมีชีวิต
อา
อื่นๆที่ไม่ใช่มนุษย์มากขึ้นแล้วกันประมาณนี้
ใช่ที่เมื่อกี้คุณอ้ำพูดก็คือมันมีเอฟเฟกต์มาจากซีนหนึ่ง
ซีนหนึ่งซึ่งเป็นซีนที่ไม่เคยคิดเลยว่าหนังสือสำหรับเด็กจะมี
อ่า อืม
Impact กับความรู้สึกคนมากมายขนาดนี้
ใช่
นะครับอันนี้คือให้คำใบ้ไว้แล้วกันเป็นซีน
หินไว้ก่อน
หนังสือเด็กไปดูได้นะดูเสร็จปุ๊บช็อกคือคนเขียนบทมันทำให้เราอ่ะรู้สึกเลยว่าเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเผ่า
อืมอืม อืมๆ อืม
ถ้ามีคนข้างหน้าเนี่ยยกมือมาอย่างเงี้ย
แล้ว อา อืม
ผมอาจจะยกมือตาม
ไม่ใช่อย่างนั้น
เอาใช่
แต่มันคือการโยนคำถามกลับไปครับว่าในจังหวะช่วงเวลานั้นซึ่งตัวละครอ่ะมันองค์ประกอบของตัวละครมันเหมือนกับมันคล้อยตามไปอยู่อีกในอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
เออ
แต่คราวนี้มันเหมือนกับเป็นการดึงสติตัวเองกลับมาเมื่อคุณได้เห็นประจักษ์พยานอะไรบางอย่างที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยคุณเจอแบบมุมมองแบบนี้แล้วจากสิ่งที่คุณได้ฟังจากเรื่องเล่ามานู่นนี่นั่นเนี่ยมันทำให้เราฉุกคิดได้ว่า
เออ เฮ้ยไอ้ยังไงดีวะ
เอ๊ะ สรุป
ใช่ไหม
กูโอนเอนใจให้เขามากไปหรือเปล่าวะ
เนี่ย
อะไรอย่างนี้อ่ะ
ประมาณนี้เดี๋ยวทิ้งไว้แค่นี้
แค่นี้แล้วกันเนี่ยแหละมันคือภาพยนตร์ที่มัน impact ในมุมของ emotional และก็สามารถให้ logic
ไอเดียกลับไปคิด
logic ไอเดียอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าหนังแบบนี้เราอยากให้มันมีคนได้ไปดูเยอะๆนะ
มีอีก ถูก
หนังที่มันเหลาความคิดอ่ะช่วยทำให้เราเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าไม่รู้แต่อย่างน้อยถ้าเกิดเราได้มุมเนี้ยกลับไปคิดกลับไปคุย
ให้เราเก่งขึ้น เราจะได้เป็นคนที่ดีขึ้น
ใช่
โอเค
ทำนองนั้น
ประมาณนั้นนะครับ NerddoTube นะฮะอย่าลืมติดตามกันนะใน
ครับ ครับ
YouTube นะตอนนี้คนซับก็ประมาณ 3,000 กว่าแล้ว
ครับ
แล้วก็ใน Facebook เนี่ย 10,000 กว่าอยู่แล้วนะยังไงก็ขอขอบคุณนะวันนี้ก็
เพิ่มไปเรื่อยๆครับเราไม่ได้ต้องการให้มันหยุดแค่นั้น
เพิ่มไปเรื่อย ใช่เราอยากได้เพิ่มเรื่อยๆวันนี้ก็ยังไงก็ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้านะติชมยังไงด่าได้คนเดียวเลยนะได้ทำคนเดียวนะ
<laughs> นะ ครับ ครับ ไอสัตว์วันนี้กูก็ฉุกเฉินปะล่ะ
วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่กันหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ